สวัสดีครับ เรามาพบกับช่อง โชคทวีลูกแม่แบงค์นะฮะ เสียงทุกท่านที่ได้รับยินรับชมนี่ก็คือเสียงของ บ่าวเสือคนโก้ โอ้โห ไปทั่วเลยครับเฮ้ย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 เบรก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 โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอ้า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยโอ้ได้ได้โคนแล้ว อุ้ยแม่ก็โวยวายแล้วนู่นโอ้โหเตะครับ เตะเฮ้ยสบายใจจังเลย นี่แน่ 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 นี่แน่โอ้โหนี่แน่ อือหืออือหือถูกใจเขาละ เฮ้ยโอ้โห แน่นมากครับบอกตรงว่า เป็นช้างที่แน่นมาก อืม เอาโอ้โหโอ้โหโอ้โหนี่ครับดูครับถ้า เอฟ ซี หลายท่านว่าถ้าปล่อยลูกช้างโอ้ย ตาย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  เอ้ย ถ้าปล่อยลูกช้างเลยเป็นยังไงก็เป็นประมาณนี้นะฮะข้าวของเสียหาย ไม่มีใครมานั่งเฝ้าช้างทั้งวันนะครับ ต้องไปทำธุระอย่างอื่นบ้างนะครับ ตอกแตกตอกแตกตอกแตกเดี๋ยวให้แม่เดี๋ยวให้แม่เขาถ่าย ผมจะเล่นกับน้องเขา อืม ไอ้แตก รถมอเตอร์ไซค์แตก
มานี่เร็ว เอามอไซค์
แตก เฮ้ยอยากขี่มอเตอร์ไซค์ครับโหเด็กแว้นครับเด็กแว้นโอ้โหเด็กแว้นโหเด็กแว้นอือเด็กแว้นครับ
ไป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 
เฮ้ยโลโล
ไปเลยไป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  แตกแค่ว่านุตัด
ถือแทงเขาเลยนี่นี่นี่ยังไม่ขี่มอเตอร์ไซค์วะ
แทงไปเลย อู้ไปผุดไป
แม่เอิญละเอิญไป
แม่เอิญแล้วไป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 แน่
ไป เด็กแว้นนะครับเด็กแว้นมามามามันมาเร็ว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 ดิ ไปแล้วไปเร็วจะไปนั่งบ้านนะโอ้ตาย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  ไปแล้ว โอ้โหปี๊ดเบรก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  เกือบชนแล้วครับ เออเอาดูเอาไว้ฮะดูไว้ฮะ ข้าวของท่านจะเสียหาย แต่ว่า <laughs> นี่จะเรียกออกมาใหม่แตกมันนี่แตก แตก ตอกแตกตอกแตก มาเร็ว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  มาเร็วมาเร็วไปหาพ่อแล้ว แตกนี่แตก
เอ้ยจะเอาหญ้า
แม่เขาต้องเส้นนะครับ
หญ้าไปให้แม่ก่อน
ต้องเอาหญ้าให้แม่ก่อนนะ ไม่งั้นไม่ได้นะ เอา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  เอาเอาเอาดูพี่นะ ดูพี่ครับ พี่ทำท่าอะไรนะ
ตามประจำตัวค่ะ
พี่พี่เขาชื่ออะไรครับ
พี่ชื่อวันดีค่ะ
วันดีพี่ชื่อวันดี
ชื่อวันดี
เฮ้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  โอ้ โอ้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 ไปแล้วไปแล้วพ่อต้องไปเฝ้านู่นครับ โอ้ แตก อ๋ออ๋ออ๋อ อ๋อดูครับดูครับ เอาเอาเอามับ มับเขาให้ครับ จักรยานจักรยานน่ะจักรยานน่ะเฮ้ยทางน้ำ เฮ้ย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  เล็กเล็กเล็กโอ้โห แตก เฮ้ยโอ้โห โอ้โหโอ้โหนี่นี่มา อืม หืมหืมคิดดีเอ้ย เล่นดินแล้วครับดินโอ้ยกินดินกันดินมันแน่นดี อืม นี่ฮะโอ้โหมาเล่นแม่ก็ โอ้ นู่นนู่นเครื่องนี่ใส่ลูกเลย แต่ว่าไม่กล้าไปไหนหรอกถ้าแม่ร้องเรียกก็กลับไปคืนอ่ะ ขี้ตมขี้ตมขี้ตมของชอบขี้ตม อืมอืม อืมเฮ้ยจับ เฮ้ยจับ เฮ้ยจับ เฮ้ย เอาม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 า เฮ้ยต้นกะเพรากินกะเพราอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยโอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้วโมไซโมไซ มานี่เร็วมานี่เร็ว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 แตกเร็วแตกเร็ว
เร็วแตกมานี่เร็ว
เฮ้ยเฮ้ยหมาโอ้ยเนาะ หมาก็หมาครับ แตกบอกใส่เดียวได้หมดอ่ะ รถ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 ลมแท้ เฮ้ย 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 อยากบิดมอเตอร์ไซค์ครับโอ้โหเด็กอะไรนี่ โอ้โอ้มาตดแตกตรงนี้อีก
มาแม่มาเยอะเยอะเยอะมานี่เลย
ไป เอาไปวะ
ไปไปหาแม่เยอะ
โอ้ยโอ้ย เอา
กลัวแม่ขาดโซ่
ก็แม่โซ่ขาดนะครับ อืม ดูความน่ารักของ ไอ้หนูต๊อกแต๊กเรานะฮะ แตกแตก แตกแตกเอ้ย
แกละแกจอดไปแกตะเลิด
เฮ้ยเฮ้ย ติดตามได้นะครับฝากกด subscribe ด้วยครับช่อง โชคทวีลูกแม่แบงค์นะครับ ตอนนี้ยอดติดตาม สองพัน แล้วนะฮะ ความน่ารักของ ต๊อกแต๊กต๊อกแต๊ก แต๊กอ้วนตะปุอยู่ครับวิ่งเล่นกินดินตามภาษา โอ้โห ขนาดว่า เสาปูนนี่ยัง ชนทีสั่นเลยนะ เออ แม่เขาไว้แล้วนี่เขาเคยขาดออกมาบ่ฮะ
จ้าขาด
ขาดประจำ
ขาดสองเทือละจ้ะ
ขาดสองครั้งแล้ววิ่งมาหาลูกครับ ไปอีกแล้วไปหาโมไซค์อีกแล้ว
อย่าไปมอไซค์เด้อ
เออ
เดี๋ยวแม่เป็นห่วง
แซ่ฟาดเด้
แม่จะเป็นห่วงไปหาแม่
แซ่เราฟาดเลย ครับ
หาเลย
ไปแล้วเดินเล่นนะ ถ้ามี ถ้ามีคอกให้เดินวิ่งเล่นนะน่าจะสนุกดี
มานี่เยอะมาเล่นฟุตบอลอยู่นี่เร็ว ติดเดือดได้ตี
เฮ้ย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 
ไป ไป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 ออกไปหาแม่ไป
โอ้โหโอ้โหดู แม่ชนทีเนี่ยกระเด็นเลยนะ เขาเป็นอย่างคิดฮอดลูกหรือว่าอยากกินนี่ซื้อ
หวง
หวง
หวงลูก
หาวน้ำ เสียงไอ้นี่นะครับเสียงรถอะ ไอเสียงเขาอันนี้ย่านะครับ โอ้มันนอนอยู่นี่เดี๋ยวถ่ายรูปก่อนน่ารักดี เฮ้ย เฮ้ย
ลุกบ่ได้ละมึงนะ
เออเออ น่ารักดีนะครับน่ารักดีนะฮะ ตักแตก อืมเฮ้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  ฟิวเฮ้ย
เออมาหาแม่ดู
อืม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 
เป็นแผลเลย
เอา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  โมไซค์ โอ้ไปแล้ว โอ้ นี่ ไปไปเลยไปเลยไปเลย ดูแม่มันชนเสาต้องต้มต้มต้มมันนั่นน่ะ คิดดิเอ้ย ไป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 ได้เวลาแล้วไปไปไป
มาเขาเงินเยอะละเยอะ
เร็ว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 
เขาเงินเยอะเย็นแล้วมามามาเยอะ
ตอกแตกตอกแตก
มาเร็วมาหาแม่เร็ว
อัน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 
เยอะเยอะมานี่เร็วจะกินจะกินกล้วยบ้าง จะเปลี่ยนไว้เยอะเยอะ
มามานี่มามา นี่เร็วมานี่เร็ว โอ้ไล่ชนหมาอีกโอ้โห
จับเรียกไว้ข้างหน้าเยอะเยอะ
เอาดื้ออีกไม่มาครับไม่ยอมไปอ่ะ ยังไม่ มาเนี่ยมาเร็ว เร็ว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  แม่เรียกกันนะ
แม่เรียกเป็นห่วงแล้ว
โอ้ยเนาะ
แรงเกษได้
โอ้โหดูครับชนตั้ม ดูสิครับ
ไปเข้าบ้านไป
ไม่ยอมเข้าอีกแล้วด้วย
อยากเข้า
ดื้อมากเลย
แม่มีแผลเลยเนี่ยโดนรถเข็นเมื่อกี้
อืม
เป็นแผลเลย เลือดออก
อืม อืมอืมเข้าไหมครับเข้าไหมครับเข้าไหมครับ
แม่เป็นห่วง
เออ โอ้ย โอ้ยดื้อเถอะวะ ไปเข้าไปเลย เอาครับพ่อเขาจะปิดแล้ว
ปิดประตู
ปิดประตูได้ โอ้
ปิดประตู
ปิดประตูตีแมวแล้วนะครับก็ได้เพลาแล้ว ฝากกดตับตะไคร้กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้ช่องโชคทวีลูกแม่แบงค์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ